โพสต์ความจริงก็ไม่ได้ คุกสิเจ๊อินฟลูเขมรบอกพูดจริง รัฐบาลบอกจริงเกินไป เสรีภาพในการพูดก็มี แต่ต้องพูดให้เขาชอบ บ้านกูมี Wi-Fi แต่ไม่มีสิทธิ์เสรีภาพ ปากไวใจกล้า แต่กำแพงคุกไวกว่า จากเน็ตไอดอลกลายเป็นคุกไอดอล โพสต์ทีเตรียมข้าวกล่องไปศาล เรื่องจริงของต้องห้าม อินฟลูเขมรพูดตรงไปตรงมา ตรงไปตรงคุก ความจริงเจ็บแต่คุกเจ็บกว่า โพสต์ไม่ถึง ห้า นาที ถูกเชิญไปนอนกินข้าวฟรี ห้า ปี ประชาชนกดไลค์ รัฐบาลกดหมายจับ อินฟลูเขมรขอพูดหน่อย ตำรวจบอกพูดในห้องขังนะ คำพูดฟรีแต่มีค่าประกันตัว ปิดปากด้วยคอมเมนต์ไม่ได้ ก็ปิดด้วยลูกกรง บ้านนี้เมืองนี้มีแต่คำว่าอย่า ออกคลิปใหม่พร้อมข้อหาใหม่ เสียงในโซเชียลดัง แต่เสียงประตูคุกดังกว่า แชร์ความจริงก็เหมือนแชร์ทำเลห้องขัง คอนเทนต์แรงเกินกลายเป็นผู้ต้องหา อินฟลูเขมร ผมก็แค่พูด ผู้คุมบอกพูดต่อในคุก ไลฟ์สดกลายเป็นไลฟ์หมดอิสรภาพ ความจริงที่พูดออกมาคือความผิดที่เขียนลงแฟ้ม ทำคอนเทนต์ สาม นาทีอยู่คุก สาม ปี อินฟลูเวอร์ชันใหม่คือคุกฟลูเอนเซอร์ แชร์ข่าวก็แชร์ห้องขัง บ้านอื่นเสรีภาพ บ้านนี้เสรีภาพใต้ดิน พูดเรื่องบ้านเมืองกลายเป็นเรื่องในคดี เสียงดังใน TikTok แต่เสียงปิดประตูดังในคุก ผู้ติดตามเพิ่มผู้คุมเพิ่มด้วย พูดดังไม่ได้แต่ตะโกนในคุกได้ จากเน็ตไอดอลกลายเป็นเน็ตปิด มุกขำในคลิปกลายเป็นน้ำตาขำในคุก พูดจริงเขาเรียกยุยง บ้านเขมรความจริงคือของเถื่อน อินฟลูพูดเรื่องจริงกลายเป็นข่าวใหญ่เรื่องจับ เสรีภาพคือเสรีภาพจำกัด คลิปไวรัลกลายเป็นคลิปในแฟ้มคดี กฎหมายบ้านนี้คือห้ามขัดใจเจ้านาย อัพคลิปใหม่คืออัพที่อยู่ใหม่ในเรือนจำ ปากกาลงกระดาษคือข้อหาลงทะเบียนนักโทษ ไหลไม่ทันใบแจ้งข้อหามาแทน อินฟลูเขมรโดนจับ อินฟลูไทยหัวเราะ คุกไม่ใช่คำตอบแต่เป็นคำสั่ง โพสต์บ่อยคุกบ่อยกว่า ความจริงมันขม เขาเลยป้อนข้าวคุกให้กิน อินฟลูเขมร ผมรักชาติ รัฐบาลถามชาติไหน จากมือถือเป็นมือคือ โพสต์เสร็จโทรหาทนาย คอนเทนต์ไม่ถูกใจเจ้านายแต่ถูกใจพัสดี เสรีภาพในการพูด